อนาปัตติวาร ภิกษุณีผู้เป็นญาติหนึ่ง ภิกษุแลกเปลี่ยนคือเอาจีวรมีค่าน้อยแลกเปลี่ยนจีวรมีค่ามาก หรือเอาจีวรมีค่ามากแลกเปลี่ยนจีวรมีค่าน้อยหนึ่ง ภิกษุณีถือวิสาสะหนึ่ง ภิกษุณีถือเอาเป็นของขอยืมหนึ่ง ภิกษุให้บริขารอื่นเว้นจีวรหนึ่ง ภิกษุให้แก่สิกขมานาหนึ่ง ภิกษุให้สามเณรีหนึ่ง ภิกษุวิกลจริตหนึ่ง ภิกษุอาทิกัมมิกะหนึ่ง ไม่ต้องอาบัติแล โอวาทวรรคสิกขาบทที่5จบ โอวาทวรรคสิกขาบทที่6เรื่องพระอุทายี โดยสมัยนั้นพระผู้มีพระภาคพุทธเจ้าประทับอยู่ณพระเชตวันอารามของอนาถบิณฑิกะคหบดีเขตพระนครสาวัตถี ครั้งนั้นท่านพระอุทายีเป็นผู้สามารถทำจีวรกรรม ภิกษุณีรูปหนึ่งเข้าไปหาท่านแล้วพูดว่า ดิฉันขอโอกาสเจ้าค่ะ ขอพระคุณเจ้าช่วยเย็บจีวรให้ดิฉันด้วย ฝ่ายท่านพระอุทายีเย็บจีวรให้นางแล้วทำการย้อมอย่างดี ทำบริกรรมเรียบร้อยแล้ว เขียนรูปอันวิจิตรตามความคิดเห็นไว้ในท่ามกลางแล้วพับเก็บไว้ ครั้นภิกษุณีนั่นเข้าไปหาท่านพระอุทายีแล้วถามว่า จีวรนั้นเสร็จแล้วหรือยังเจ้าคะ พระอุทายีตอบว่า เสร็จแล้วน้องหญิงเชิญนำจีวรผืนนี้ตามที่พับไว้แล้วไปเก็บไว้ เมื่อไรภิกษุณีสงฆ์มารับโอวาท จึงค่อยห่มจีวรผืนนี้เดินตามมาเบื้องหลังภิกษุณีสงฆ์ ฝ่ายภิกษุณีนั้นนำจีวรตามที่พับไว้นั้นไปเก็บไว้ ถึงคราวที่ภิกษุณีสงฆ์มารับโอวาท จึงห่มจีวรผืนนั้นเดินตามมาเบื้องหลังภิกษุณีสงฆ์ ประชาชนพากันเพ่งโทษติเตียนผลทนาว่า ภิกษุณีพวกนี้หมดความเกรงกลัวเป็นคนชั่วไม่มียางอายเขียนรูปอันวิจิตรตามความเห็นไว้ที่จีวร ภิกษุณีทั้งหลายถามว่า นี่ใครทำ ภิกษุณีนั้นตอบว่า พระคุณเจ้าอุทายี ภิกษุณีทั้งหลายพูดว่า รูปอย่างนั้นไม่งาม แม้แก่พวกนักเลงที่หมดความเกรงกลัวไม่มียางอายไฉนจะงามแก่พระคุณเจ้าอุทายีเล่า แล้วแจ้งเรื่องนั้นแก่ภิกษุทั้งหลาย บรรดาภิกษุที่มักน้อย ละถึง ต่างก็เพ่งโทษติเตียนโพลธนาว่า ไฉนท่านพระอุทายีจึงได้เย็บจีวรให้ภิกษุณีเล่าแล้วกราบทูลเรื่องนั้นแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงสอบถามแล้วบัญญัติสิกขาบท พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงสอบถามท่านพระอุทายีว่า ดูก่อนอุทายีข่าวว่าเธอเย็บจีวรให้ภิกษุณีจริงหรือ ท่านพระอุทายีทูลรับว่า จริงพระพุทธเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคเจ้า ภิกษุณีนั้นเป็นญาติของเธอหรือไม่ใช่ญาติ พระอุทายี ไม่ใช่ญาติพระพุทธเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคเจ้า ดูก่อนโมฆะบุรุษ ภิกษุที่ไม่ใช่ญาติย่อมไม่รู้การกระทำที่สมควรหรือไม่สมควร อาการที่น่าเลื่อมใสหรือไม่น่าเลื่อมใสของภิกษุณีที่ไม่ใช่ญาติ ไฉนเธอจึงได้เย็บจีวรให้ภิกษุณีที่ไม่ใช่ญาติเล่า การกระทำของเธอนั่นไม่เป็นไปเพื่อความเลื่อมใสของชุมชนที่ยังไม่เลื่อมใส หรือเพื่อความเลื่อมใสยิ่งของชุมชนที่เลื่อมใสแล้ว ละถึง ดูก่อนภิกษุทั้งหลายก็แลพวกเธอพึงยกสิกขาบทนี้ขึ้นแสดงอย่างนี้ว่าดังนี้ พระบัญญัติ อันหนึ่งภิกษุใดเย็บก็ดีให้เย็บก็ดีซึ่งจีวรเพื่อภิกษุณีผู้มิใช่ญาติเป็นปาจิตตี เรื่องพระอุทายีจบ โอวาทวรรคสิกขาบทที่7เรื่องพระฉัพพคี โดยสมัยนั้นพระผู้มีพระภาคพุทธเจ้าประทับอยู่ณพระเชตวันอารามของอนาถบิณฑิกะคหบดี เขตพระนครสาวัตถี ครั้งนั้นพระฉัพพคีชักชวนกันเดินทางไกลร่วมกับพวกภิกษุณี คนทั้งหลายพากันเพ่งโทษติเตียนโพลธนาว่า พระสมณะเชื้อสายพระศากยบุตรเหล่านี้เที่ยวไปกับพวกภิกษุณี เหมือนพวกเรากับภรรยาเดินเที่ยวกันฉะนั้น ภิกษุทั้งหลายได้ยินคนพวกนั้นเพ่งโทษติเตียนโพลธนาอยู่ บรรดาที่เป็นผู้มักน้อย ละถึง ต่างก็เพ่งโทษติเตียนโพลธนาว่า ไฉนพระฉัพพคีจึงได้ชักชวนกันแล้วเดินทางไกลร่วมกับพวกภิกษุณีเล่า แล้วกราบทูลเรื่องนั้นแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า ละถึง ทรงสอบถาม พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงสอบถามพระฉัพพคีว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ข่าวว่าพวกเธอชักชวนกันแล้วเดินทางไกลร่วมกับพวกภิกษุณีจริงหรือ พระฉัพพคีทูลรับว่า จริงพระพุทธเจ้าข้า ทรงติเตียนและบัญญัติสิกขาบท พระผู้มีพระภาคพุทธเจ้าทรงติเตียนว่า ดูก่อนโมฆะบุรุษทั้งหลายไฉนพวกเธอจึงชักชวนกันแล้วเดินทางไกลร่วมกับภิกษุณีเล่า การกระทำของพวกเธอนั่นไม่เป็นไปเพื่อความเลื่อมใส ของชุมชนที่ยังไม่เลื่อมใส หรือเพื่อความเลื่อมใสยิ่งของชุมชนที่เลื่อมใสแล้ว ละถึง พระบัญญัติ อันหนึ่ง ภิกษุได้ชวนกันแล้วเดินทางไกลด้วยกันกับภิกษุณีโดยที่สุดแม้สิ้นระยะป้าหนึ่งเป็นปาจิตตี ก็สิกขาบทนี้ย่อมเป็นอันพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงบัญญัติแล้วแก่ภิกษุทั้งหลายด้วยประการฉะนี้ เรื่องพระฉัพพคีจบ เรื่องภิกษุและภิกษุณีหลายรูป ก็โดยสมัยนั้นแล ภิกษุและภิกษุณีหลายรูปด้วยกันจะพากันเดินทางไกลจากเมืองสาเกตไปพระนครสาวัตถี ครั้งนั้นภิกษุณีพวกนั้นพบภิกษุ พวกเธอได้กล่าวคำนี้ว่า แม้พวกดิฉันก็จักไปกับพวกพระคุณเจ้าด้วย ภิกษุพวกนั้นพูดว่า ดูก่อนน้องหญิง การชักชวนกันแล้วเดินทางไกล ร่วมกันกับภิกษุณีไม่สมควร พวกเธอจะไปก่อนหรือพวกฉันจักไป ภิกษุณีพวกนั้นตอบว่า พวกพระคุณเจ้าเป็นชายผู้ล้ำเลิศ พระคุณเจ้านั่นแหละจงไปก่อน เมื่อภิกษุณีพวกนั้นเดินทางไปภายหลัง พวกโจรในระหว่างทางได้พากันแย่งชิงและประทุษร้าย ครั้นภิกษุณีพวกนั้นไปถึงพระนครสาวัตถี ได้แจ้งเรื่องนั้นแก่ภิกษุณีทั้งหลาย ภิกษุณีทั้งหลายได้แจ้งเรื่องนั้นแก่ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุทั้งหลายได้กราบทูลเรื่องนั้นแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงอนุญาตให้ได้เดินทางร่วม ลำดับนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงทำธรรมีกถาในเพราะเหตุเป็นเค้ามูลนั้น ในเพราะเหตุแรกเกิดนั้น แล้วรับสั่งกับภิกษุทั้งหลายว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ในหนทางที่ต้องไปกับพวกเกวียน รู้กันอยู่ว่าเป็นที่น่ารังเกียจ มีภัยเฉพาะหน้า เราอนุญาตให้ชักชวนกันแล้วเดินทางไกลร่วมกับภิกษุณีได้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็แลพวกเธอพึงยกสิกขาบทนี้ขึ้นแสดงอย่างนี้ ว่าดังนี้ พระอนุบัญญัติ อันหนึ่ง ภิกษุใดชักชวนกันแล้วเดินทางไกลด้วยกันกับภิกษุณี โดยที่สุดแม้สั้นระยะบ้านหนึ่ง เว้นไว้แต่สมัยเป็นปาจิตตี ในสมัยในเรื่องนั้น ทางเป็นที่จะต้องไปด้วยพวกเกวียน รู้กันอยู่ว่าเป็นที่น่ารังเกียจ มีภัยเฉพาะหน้า นี้สมัยในเรื่องนั้น เรื่องภิกษุและภิกษุณีหลายรูป จบ บทภาชนี ติกะปาจิตตี ชักชวนกันแล้ว ภิกษุสำคัญว่า ชักชวนกันแล้วเดินทางไกลด้วยกัน โดยที่สุดแม้สิ้นระยะบ้านหนึ่ง เว้นไว้แต่สมัย ต้องอาบัติปาจิตตี ชักชวนกันแล้ว ภิกษุสงสัย เดินทางไกลด้วยกัน โดยที่สุดแม้สิ้นระยะบ้านหนึ่ง เว้นไว้แต่สมัย ต้องอาบัติปาจิตตี ชักชวนกันแล้ว ภิกษุสำคัญว่าไม่ได้ชักชวนกัน เดินทางไกลด้วยกัน โดยที่สุดแม้สิ้นระยะบ้านหนึ่ง เว้นไว้แต่สมัย ต้องอาบัติปาจิตตี ติกะทุกกฎ ภิกษุชักชวน ภิกษุณีไม่ได้ชักชวน ละถึง ต้องอาบัติทุกกฎ ไม่ได้ชักชวน ภิกษุสำคัญว่าชักชวน ละถึง ต้องอาบัติทุกกฎ ไม่ได้ชักชวน ภิกษุสงสัย ละถึง ต้องอาบัติทุกกฎ ไม่ต้องอาบัติ ไม่ได้ชักชวน ภิกษุสำคัญว่าไม่ได้ชักชวน ละถึง ไม่ต้องอาบัติ อนาปัตติวาร มีสมัยหนึ่ง ไม่ได้ชักชวนกันไปหนึ่ง ภิกษุณีชักชวน ภิกษุไม่ได้ชักชวนหนึ่ง ไปผิดนัดหนึ่ง มีอันตรายหนึ่ง ภิกษุวิกลจริตหนึ่ง ภิกษุอาทิกัมมิกะหนึ่ง ไม่ต้องอาบัติแล โอวาทวรรค สิกขาบทที่8 เรื่องพระฉัพพคี โดยสมัยนั้นพระผู้มีพระภาคพุทธเจ้าประทับอยู่ณพระเชตวัน อารามของอนาถบิณฑิกะคหบดี เขตพระนครสาวัตถี ครั้งนั้นพระฉัพพัคคีย์ชักชวนกันแล้วโดยสารเรือลำเดียวกับพวกภิกษุณี ประชาชนเพ่งโทษติเตียนโพลธนาว่า พวกเราพร้อมด้วยภรรยาแล่นเรือลำเดียวกันฉันใด พระสมณะเชื้อสายพระศากยบุตรเหล่านี้ชักชวนกันแล้วแล่นเรือลำเดียวกับพวกภิกษุณีก็ฉันนั้น ภิกษุทั้งหลายได้ยินประชาชนเพ่งโทษติเตียนโพลธนาอยู่ บรรดาที่เป็นผู้มักน้อย ละถึง ต่างก็เพ่งโทษติเตียนโพลธนาว่า ไฉนพระฉัพพัคคีย์จึงได้ชักชวนกันแล้วโดยสารเรือลำเดียวกันกับพวกภิกษุณีเล่า แล้วกราบทูลเรื่องนั้นแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงสอบถาม ลำดับนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงสอบถามพระฉัพพัคคีย์ว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลายข่าวว่าพวกเธอชักชวนกันแล้วโดยสารเรือลำเดียวกันกับภิกษุณีทั้งหลายจริงหรือ พระฉัพพัคคีย์ทูลรับว่า จริงพระพุทธเจ้าข้า ทรงติเตียนและบัญญัติสิกขาบท พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงติเตียนว่า ดูก่อนโมฆะบุรุษทั้งหลาย ไฉนพวกเธอจึงได้ชักชวนกันแล้วโดยสารเรือลำเดียวกับภิกษุณีทั้งหลายเล่า การกระทำของพวกเธอนั่นไม่เป็นไปเพื่อความเลื่อมใส ของชุมชนที่ยังไม่เลื่อมใส หรือเพื่อความเลื่อมใสยิ่งของชุมชนที่เลื่อมใสแล้ว ละถึง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็แลพวกเธอพึงยกสิกขาบทนี้ขึ้นแสดงอย่างนี้ว่าดังนี้ พระบัญญัติ อันหนึ่งภิกษุใดชักชวนกันแล้วโดยสารเรือลำเดียวกับภิกษุณี ขึ้นน้ำไปก็ดีล่องน้ำไปก็ดีเป็นปาจิตตีย์ ก็สิกขาบทนี้ย่อมเป็นอันพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงบัญญัติแล้วแก่ภิกษุทั้งหลายด้วยประการฉะนี้ เรื่องพระฉัพพัคคีย์จบ เรื่องภิกษุและภิกษุณีหลายรูป ก็โดยสมัยนั้นแล ภิกษุและภิกษุณีหลายรูปด้วยกัน จะเดินทางไกลจากเมืองสาเกตไปพระนครสาวัตถี ระหว่างทางมีแม่น้ำที่จะต้องข้าม จึงพวกภิกษุณีพวกนั้น ได้กล่าวคำนี้กับภิกษุพวกนั้นว่า แม้พวกดิฉันก็จะข้ามไปด้วยพระคุณเจ้า ภิกษุพวกนั้นพูดว่า ดูก่อนน้องหญิงการชักชวนกันแล้วโดยสารเรือลำเดียวกันกับภิกษุณีไม่สมควร พวกเธอจะข้ามไปก่อนหรือพวกฉันจะข้ามไป ภิกษุณีพวกนั้นตอบว่า พวกพระคุณเจ้าเป็นชายผู้ล้ำเลิศพระคุณเจ้านั่นแหละจงข้ามไปก่อน เมื่อภิกษุณีพวกนั้นข้ามไปภายหลัง พวกโจรได้พากันแย่งชิงและประทุษร้าย ครั้นภิกษุณีพวกนั้นไปถึงพระนครสาวัตถีแล้วได้แจ้งเรื่องนั้นแก่ภิกษุณีทั้งหลาย ภิกษุณีทั้งหลายได้แจ้งเรื่องนั้นแก่พวกภิกษุ ภิกษุได้กราบทูลเรื่องนั้นแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงอนุญาตให้โดยสารเรือลำเดียวกันข้ามฟาก ลำดับนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงทำธรรมีกถาในเพราะเหตุเป็นเค้ามูลนั้นในเพราะเหตุแรกเกิดนั้น แล้วรับสั่งกับภิกษุทั้งหลายว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลายในการข้ามฟากเราอนุญาตให้ชักชวนกันแล้วโดยสารเรือลำเดียวกับภิกษุณีได้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายก็แลพวกเธอพึงยกสิกขาบทนี้ขึ้นแสดงอย่างนี้ว่าดังนี้ พระอนุบัญญัติ อนึ่งภิกษุใดชักชวนกันแล้วโดยสารเรือลำเดียวกับภิกษุณีขึ้นน้ำไปก็ดีล่องน้ำไปก็ดีเว้นไว้แต่ข้ามฟากเป็นปาจิตตี เรื่องภิกษุและภิกษุณีหลายรูปจบ บทภาชนี ติกะปาจิตตี ชักชวนกันแล้วภิกษุสำคัญว่าชักชวนกันแล้ว โดยสารเรือลำเดียวกัน ขึ้นน้ำไปก็ดีล่องน้ำไปก็ดีเว้นไว้แต่ข้ามฟากต้องอาบัติปาจิตตี ชักชวนกันแล้วภิกษุสงสัยโดยสารเรือลำเดียวกันขึ้นน้ำไปก็ดีล่องน้ำไปก็ดี เว้นไว้แต่ข้ามฟากต้องอาบัติปาจิตตี ชักชวนกันแล้วภิกษุสำคัญว่าไม่ได้ชักชวนกันโดยสารเรือลำเดียวกันขึ้นน้ำไปก็ดีล่องน้ำไปก็ดีเว้นไว้แต่ข้ามฟากต้องอาบัติปาจิตตี ติกะทุกกฎ ภิกษุชักชวนภิกษุณีไม่ได้ชักชวนละถึงต้องอาบัติทุกกฎ ไม่ได้ชักชวนภิกษุสำคัญว่าชักชวน ละถึงต้องอาบัติทุกกฎ ไม่ได้ชักชวนภิกษุสงสัย ละถึงต้องอาบัติทุกกฎ ไม่ต้องอาบัติ ไม่ได้ชักชวนภิกษุสำคัญว่าไม่ได้ชักชวน ละถึงไม่ต้องอาบัติ อนาปัตติวาร ข้ามฟากหนึ่ง ไม่ได้ชักชวนกันโดยสารหนึ่ง ภิกษุณีชักชวนภิกษุไม่ได้ชักชวนหนึ่ง โดยสารเรือผิดนัดหนึ่ง มีอันตรายหนึ่ง ภิกษุวิกลจริตหนึ่ง ภิกษุอาทิกัมมิกะหนึ่ง ไม่ต้องอาบัติแล โอวาทวรรคสิกขาบทที่8จบ โอวาทวรรค สิกขาบทที่ 9 เรื่อง ภิกษุณีถุลลนันทา โดยสมัยนั้นพระผู้มีพระภาคพุทธเจ้าประทับอยู่ณพระเวฬุวันวิหาร อันเป็นสถานที่พระราชทานเหยื่อแก่กระแต เขตพระนครราชคฤห์ ครั้งนั้นภิกษุณีถุลลนันทาเป็นกุลุปิกาของตระกูลแห่งหนึ่ง เป็นผู้รับภัตตาหารประจำอยู่ ก็แลคหบดีนั้นได้นิมนต์พระเถระทั้งหลายไว้ ครั้นเวลาเช้า ภิกษุณีถุลลนันทาครองอันตรวาสกแล้ว ถือบาตรจีวรเข้าไปสู่ตระกูลนั้น ครั้นแล้วได้ถามคหบดีนั้นว่า ดูก่อนท่านคหบดี ท่านจัดของเคี้ยวของฉันนี้ไว้มากมายทำไม คหบดี กระผมได้นิมนต์พระเถระทั้งหลายไว้ขอรับ ภิกษุณีถุลลนันทา ดูก่อนคหบดี พระเถระเหล่านั้นคือใครบ้าง คหบดี คือพระคุณเจ้าสารีบุตร พระคุณเจ้ามหาโมคคัลลานะ พระคุณเจ้ามหากัจจานะ พระคุณเจ้ามหาโกฏฐิตะ พระคุณเจ้ามหากัปปินะ พระคุณเจ้ามหาจุนทะ พระคุณเจ้าอนุรุทธะ พระคุณเจ้าเรวตะ พระคุณเจ้าอุบาลี พระคุณเจ้าอานนท์ พระคุณเจ้าราหุล ภิกษุณีถุลลนันทา ดูก่อนคหบดี ก็เมื่อพระเถระผู้ใหญ่มีปรากฏอยู่ ทำไมท่านจึงนิมนต์พระเล็กๆเล่า คหบดี พระเถระผู้ใหญ่เหล่านั้นคือใครบ้างขอรับ ภิกษุณีถุลลนันทา คือพระคุณเจ้าเทวทัต พระคุณเจ้าโกกาลิกะ พระคุณเจ้า กตะโมรกะติสสะ พระคุณเจ้าขันธเทวีบุตร พระคุณเจ้าสมุทททัต ในระหว่างที่ภิกษุณีถุลลนันทาพูดค้างอยู่เช่นนี้ พอดีพระเถระทั้งหลายเข้ามาถึง นางกลับพูดว่า ดูก่อนคหบดีถูกแล้ว พระเถระผู้ใหญ่ทั้งนั้นท่านนิมนต์มาแล้ว คหบดี เมื่อกี้นี่เองแท้ๆ ท่านพูดว่าพระคุณเจ้าทั้งหลายเป็นพระเล็กๆ เดี๋ยวนี้กลับพูดว่าเป็นพระเถระผู้ใหญ่ คหบดีนั้นพูดแล้วขับนางออกจากเรือน และงดอาหารที่ถวายประจำ บรรดาภิกษุที่เป็นผู้มักน้อย ละถึง ต่างก็เพ่งโทษ ติเตียน โพลธนาว่า ไฉนพระเทวทัตรู้อยู่ จึงฉันบิณฑบาตอันภิกษุณีแนะนำให้ถวาย แล้วกราบทูลเรื่องนั้นแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงสอบถาม พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงสอบถามพระเทวทัตว่า ดูก่อนเทวทัต ข่าวว่าเธอรู้อยู่ฉันบิณฑบาต อันภิกษุณีแนะนำให้ถวายจริงหรือ พระเทวทัตทูลรับว่า จริงพระพุทธเจ้าข้า ทรงติเตียนและบัญญัติสิกขาบท พระผู้มีพระภาคพุทธเจ้าทรงติเตียนว่า ดูก่อนโมฆะบุรุษ ไฉนเธอรู้อยู่จึงได้ฉันบิณฑบาตอันภิกษุณีแนะนำให้ถวายเล่า การกระทำของเธอนั่นไม่เป็นไปเพื่อความเลื่อมใส ของชุมชนที่ยังไม่เลื่อมใส หรือเพื่อความเลื่อมใสยิ่งของชุมชนที่เลื่อมใสแล้ว ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็แลพวกเธอพึงยกสิกขาบทนี้ขึ้นแสดงอย่างนี้ ว่าดังนี้ พระบัญญัติ อันหนึ่งภิกษุรู้อยู่ฉันบิณฑบาตอันภิกษุณีแนะนำให้ถวายเป็นปาจิตตีย์ ก็สิกขาบทนี้ย่อมเป็นอันพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงบัญญัติแล้วแก่ภิกษุทั้งหลายด้วยประการฉนี้ เรื่องภิกษุณีถุลลนันทาจบ เรื่องภิกษุรูปหนึ่ง สมัยนั้นแลภิกษุรูปหนึ่งบวชมาจากพระนครราชคฤห์ แล้วได้เดินทางไปยังตระกูลญาติ คนทั้งหลาย ได้ตั้งใจจัดภัตตาหารถวายด้วยดีใจว่าตอนนานๆท่านพึงได้มา ภิกษุณีกุลุปิกาของตระกูลนั้นได้บอกแนะนำคนพวกนั้นว่า ขอพวกท่านจงถวายภัตตาหารแก่พระคุณเจ้าเถิด ฝ่ายภิกษุรูปนั้นรังเกียจว่าการที่ภิกษุรู้อยู่ฉันบิณฑบาตที่ภิกษุณีแนะนำให้ถวาย พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงห้ามไว้แล้ว ดังนี้จึงไม่รับประเคน และไม่สามารถจะเที่ยวไปบิณฑบาต ได้ขาดภัตตาหารแล้ว ครั้นเธอไปถึงพระอารามแล้วแจ้งความนั้นแก่ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุทั้งหลายได้กราบทูลเรื่องนั้นแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงอนุญาตให้ฉันบิณฑบาตที่คฤหัสถ์ปรารภไว้ก่อน ลำดับนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงทำธรรมีกถาในพระเหตุเป็นเค้ามูลนั้น ในพระเหตุแรกเกิดนั้นและรับสั่งกับภิกษุทั้งหลายว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ในเพราะคฤหัสถ์ปรารภไว้ก่อน เราอนุญาตให้ภิกษุผู้รู้อยู่ฉันบิณฑบาตที่ภิกษุณีแนะนำให้เขาถวายได้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ก็แลพวกเธอพึงยกสิกขาบทนี้ขึ้นแสดงอย่างนี้ ว่าดังนี้ พระอนุบัญญัติ อนึ่ง ภิกษุใดรู้อยู่ ฉันบิณฑบาตอันภิกษุณีแนะนำให้ถวาย เว้นแต่คฤหัสถ์ปรารภไว้ก่อน เป็นปาจิตตีย์ เรื่องภิกษุรูปหนึ่งจบ บทภาชนี บิณฑบาตอันภิกษุณีแนะนำให้ถวาย ภิกษุสำคัญว่าแนะนำให้ถวาย ฉัน เว้นไว้แต่คฤหัสถ์ปรารภไว้ก่อน ต้องอาบัติปาจิตตีย์ บิณฑบาตอันภิกษุณีแนะนำให้ถวาย ภิกษุสงสัย ฉัน เว้นไว้แต่คฤหัสถ์ปรารภไว้ก่อน ต้องอาบัติทุกกฎ บิณฑบาตอันภิกษุณีแนะนำให้ถวาย ภิกษุสำคัญว่าไม่ได้แนะนำให้ถวาย ฉัน เว้นไว้แต่คฤหัสถ์ปรารภไว้ก่อน ไม่ต้องอาบัติ บิณฑบาตอันภิกษุณีผู้อุปสมบทในสงฆ์ฝ่ายเดียว แนะนำให้ถวายภิกษุ ฉัน เว้นไว้แต่คฤหัสถ์ปรารภไว้ก่อน ต้องอาบัติทุกกฎ บิณฑบาตอันภิกษุณีมิได้แนะนำให้ถวาย ภิกษุสำคัญว่าแนะนำให้ถวาย ฉัน ต้องอาบัติทุกกฎ บิณฑบาตอันภิกษุณีมิได้แนะนำให้ถวาย ภิกษุสงสัย ฉัน ต้องอาบัติทุกกฎ บิณฑบาตอันภิกษุณีมิได้แนะนำให้ถวาย ภิกษุสำคัญว่ามิได้แนะนำให้ถวาย ฉัน ไม่ต้องอาบัติ อนาปัตติวาร ภิกษุฉันบิณฑบาตที่คฤหัสถ์ปรารภไว้ก่อนหนึ่ง ภิกษุฉันบิณฑบาตอันสิกขามานาแนะนำให้ถวายหนึ่ง ภิกษุฉันบิณฑบาตอันสามเณรีแนะนำให้ถวายหนึ่ง ภิกษุฉันอาหารทุกชนิด เว้นโภชนะห้าหนึ่ง ภิกษุวิกลจริตหนึ่ง ภิกษุอาทิกัมมิกะหนึ่ง ไม่ต้องอาบัติแล โอวาทวรรค สิกขาบทที่ 9